ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผม JX บอนบอนนะครับ วันนี้อยู่กับเรือประจันบานอีกแล้วนะครับ เป็นเรือประจันบานสัญชาติอเมริกาก็คือ Missouri ปะทะ RF Moscow รอดไม่รอด ผมจะชนะ SF1 SM1 ได้หรือเปล่า มาดูกันนะฮะไปดูกัน intro มา โยโย่ตอนนี้อยู่ในโลกของผมบอนบอนโอ้โห มา รอบนี้แหละฉันจะไม่ผิด มาเถอะมาเถอะมาเถอะ เอานะฮะเราจะเล่นแต่อาวุธยิงนะฮะไม่เล่น missile นะครับ ปืนมันเร็วอ่ะ มันยิงเช็คได้ด้วยเฮ้ยโอ้โหเกือบ ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมด เสียงปืนมันฟัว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  ผมว่าผมต้องหลบแบบดิจิตอลแล้วฮะ เฮ้ยโดนว่ะ เขาอยู่ตรงนู้นน่ะ ผมว่าใกล้แล้วแหละใกล้เขาแล้วแหละ หุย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 วบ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  แม่งอยู่นี่ได้ไงวะ โอ้โหมันอยู่นอกระยะนี่หว่า โดนบ้างเถอะ โดนบ้างเถอะอุ้ยเจ็บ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  เออโดนบ้างเถอะโดนบ้างเถอะจริง โดนบ้างเถอะ โดนบ้างเถอะจริง ไปก่อนเลยก่อนมุดก่อนมุด เบ้เขาให้ไม่โดนสักลูกอุ้ยตึกขัง เอาไงดีวะเนี่ย เราแอบแท่นขุดเจาะได้เปรียบเนี่ยแต่ถ้าเขาเซตย่อมาหน้าแท่นขุดนี่รู้เรื่องเลยนะ โอเคเขาอยู่ตรงนี้ นี่ไงระยะแล้ว เตรียมตัวแล้ว เฮ้ยเขาอยู่ตรงว้ายมันเอาเมนกันยิงโดนได้ไงวะ เจอสักที แม่งเอ้ยหาตัวต้องนาน หาตัวต้องนาน โอ้โห ให้ตายเถอะ โดนไปดิโดนไปดิหืมเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ ปืนลองเราแม่งสู้เขาไม่ได้เลยว่ะ เจ็บว่ะ วัดไปดิอ๋อ <laughs> โอเค โอ้ได้เรื่องฮะได้เรื่อง มาเจอกันไหม <laughs> missouri ไม่รู้จะสู้ได้ไหมเนี่ย บิ๊กโมบีบี63โยไปดิ อยู่ไหนอยู่ไหน โมเดิร์นบีบี <laughs> ว้าเจอแล้วเจอแล้วขอยิงเซตไปก่อนนะ นี่ไงชุดใหญ่เลยโอ้โห โอ้ยโอ้โห สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง สะดุ้ง สะดุ้งมอสโคสะดุ้ง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษขอโทษ อุ้ย โอ้ my god <laughs> โอ้ย อุ้ยถ้าใช้อย่างนี้แม่งแรงกว่า โอ้ มา I am Missouri Movie Battleship <laughs> อยู่ไหนบอกมาให้ดี <laughs> อยู่ไหน เอ้ยมันยิงอุ้ยมันยิงมันเห็นเราเหรอวะ เฉียดหน้าเรามาเลยอ่ะ ยิงเช็คเว้ย ยิงเช็คยิงเช็ค <laughs> ว่า SF แบมาอายุเท่าไหร่วะ <laughs> มันจะรู้ไหมเนี่ยเราอายุเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวเราลองรอเซตมันมั่งดิผมว่าถ้าเรารอเซตมันมั่งเนี่ย เฮ้ยนี่ไง อุ้ย ถ้าเราไม่รอเซตมันมั่งนี่แย่นะ อุ้ย ไม่ได้เรื่องแล้วโดนมันเซตแล้ว โดนมันเซตแล้วฮะ missouri เมื่อกี้ยิงโดนได้ไงวะ ปืนใหญ่นายมันจะแรงกว่าเราได้ยังไง นี่ปะ ว่าใช่วะ ไปดิไปดิไปดิ ไปดิไปดิ ไปดิ หุยหุยหุยหลบแบบนี้ต้น ยิงไปดิ เออดีดีมาดีมาดีมาแข่งกันมา รอเซตมันบ้าง30 วิ มา16 วิ เสียงปืนมันเหมือนตดเลยวะ4 วิ 3 วิไปลุย ขู่ทางนู้นก่อน โผล่แล้วนะ เตรียมตัว ตาเอ๋แล้วนะ หุยยิงพิมพ์ทีชีวิตเปลี่ยน ไม่นะ โอ้ยปล่อยหอทำไม เอ้ย มือฉันปล่อยหอมเฉยเลยโอ้โหตายตายโอ้สู้ไม่ได้เลยว่ะ สู้ไม่ได้เลยว่ะ missouri อย่านะเฮือเฮือ สู้เขาไม่ได้ว่ะทำไมถึงสู้ไม่ได้วะ ไม่น่ากดพลาดเลยเมื่อกี้ไม่น่ากดยิงปืนใหญ่ก่อนเลยโอ้โหจบเลยฮะกับเอสแวน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ collab กับ sfwan นะครับเราจะไป collab กับใครต่อหรือเราจะไปโจมตีใครต่อในอนาคตหรือเราจะต่อสู้กับใครต่อในอนาคตเนี่ยฝากน้องๆติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดไลค์นี่ขอสัก500ไลค์เนาะส่วนอยากให้ทำเรืออะไรต่อเกี่ยวกับจะไปบู๊กับใครยังไงเนี่ยนะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคทุกคนผมไปแล้วฮะทุกคนโชคดีเจอปืนครับผมสวัสดีครับ